สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับกับสวัสดีครับวันนี้หนอมไหน ชาแนล นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาชม เป็ดไล่ทุ่งนะครับว่าเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับหลายๆคนอาจจะชอบนะฮะเบื่อชีวิตในเมืองนะครับวันนี้ก็เลยใช้เวลาว่างนะครับ มาถ่ายทำเป็ดไล่ทุ่งให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับสำหรับฝูงเป็ดไล่ทุ่งฝูงนี้นะครับก็จำนวน สามพัน กว่าตัวนะครับ ก็เช้าๆเนี่ยเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยตอนตีห้านะครับเขาจะไข่ นะครับอย่างกับ สามพัน กว่าตัวนี้ก็จะได้ประมาณสามสิบกว่าแผงก็พันกว่าฟองนะครับ แล้วก็ ผู้เลี้ยงเนี่ยก็จะปล่อย ไปตามท้องทุ่งนานะครับที่กำลัง เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาเป็ดไล่ทุ่งนะครับปล่อยลงไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ จะขออนุญาตจากเจ้าของทุ่งนาก่อนนะครับ ท้องที่ก่อนเราจะเห็นนะฮะจำนวนเป็ด สามพัน กว่าตัวเนี่ยก็ต่างไซส์หาของ หาของกินนะฮะหาอาหารของเขานะครับก็เป็นพวกปูหอยกุ้งนะครับ นี่นะครับก็เป็นการเลี้ยงที่แบบ ไม่ต้องให้หัวอาหารนะครับ ก็มืดไหนนอนนั่นนะครับแล้วเขาก็จะมี กางเต็นท์นะครับสำหรับ เอาไว้ให้เป็ดนอนให้คนนอนนะครับ คนก็นอนเต็นท์เป็ดก็อยู่ในเล้านะครับก็อยู่อยู่เฝ้ากันไปนะครับบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับกับ วิถีชีวิตชนบทนะครับวันนี้เผอิญแอดมินนะครับขับผ่านนะฮะจะไปถ่ายรถไฟแต่เจอบรรยากาศแบบนี้ก็ต้องถ่ายให้เพื่อนๆนะฮะ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบรถไฟได้ชมกันนะครับ รีแลกซ์บ้างนะครับ นี่นะครับเห็นเป็ดแล้ว อิจฉาชีวิตของเป็ดนะครับที่มีน้ำเล่นทุกวัน นะครับ อันนี้เวลาตกเย็นคุณลุงเขาจะเข้าคอกใช่ไหม
ครับผม
เขาจะเข้าคอกแล้วก็ ตอนตีห้าก็ คุณลุงก็จะเก็บไข่มัน
เก็บไข่ครับผม
เก็บไข่มันนะฮะ
ครับ
นี่คุณลุงเขาก็เลี้ยง เป็ดอยู่ตามไร่ทุ่งตามท้องทุ่งนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่ากี่ปีครับมันถึงจะโตครับคุณลุง
อายุ เลี้ยงออกจากฟาร์มมาปล่อยลงทุ่งก็ประมาณสัก ห้าเดือนก็เริ่มไข่แล้ว
อ๋ออันนี้เป็นเป็ดไข่ทั้งหมดนะ
เป็ดไข่ทั้งหมดเลย
แล้วมันไข่กี่กี่ระยะเวลานานไหมฮะ
ระยะเวลาไข่ก็ประมาณสองปี
อืมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ
ครับผม พอเลยสองปีไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยไข่แล้ว
ไม่ค่อยไข่แล้วค
ครับผม
ุณลุงบอกคือเวลาสองปีไม่ค่อยไข่แล้วแล้วเราเอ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 าไปทำอะไร
ก็เข้าโรงเชือดแหละครับขายเข้าโรงเชือด
ก็ขายเป็นเนื้อไป
ครับ
นี่นะฮะ เพื่อนๆครับโอ้โหแบบ เป็นอาชีพที่บางทีเราอาจจะมองมองข้ามกันไปนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศทางด้านนู้นนะฮะก็จะมีรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถก็เกี่ยวข้าวไป นกกระยางก็บินกันเต็มท้องทุ่งนาเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเป็ดไล่ทุ่ง แต่เขาจะไม่ไข่ตามถนนอะไรอย่างนี้ ไม่ไข่ในใน
ไม่มีเลยครับไม่ไม่ไข่ไข่ในเล้าในคอกนะครับ
อ๋อ เขาจะไข่ในล้าวนะครับที่คุณลุงเขาเตรียมไว้ สมมุติว่าวันนี้เขามาปล่อยบริเวณนี้จะเป็นทุ่งนาเยอะมากนะครับ ก็คุยกับเจ้าของที่ก่อนนะ
ครับผม
ว่าเราจะเอาเป็ดเรามาลง ส่วนใหญ่ก็จะเขาจะยินยอมนะครับ เพราะเป็ดนี่หนึ่งมูลของเขาเนี่ยสามารถเอามาเป็นปุ๋ยได้นะครับ
ปุ๋ยได้ครับ
นี่นะฮะก็ เป็นบรรยากาศเป็ดไล่ทุ่งนะฮะถ่ายเอามาให้ชมกันนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูบรรยากาศนะครับ บางทีเราอยู่ในเมืองเราเอ่ออยู่การทำงานของเราเนี่ยอาจจะอยู่ ในตลาดนะฮะในที่ชุมชนแต่เราไม่เคยเห็น น้อยครั้งที่เราจะมีโอกาสได้มาท้องทุ่งนาแบบนี้นะครับ ก็เห็นเป็ดแล้วอิจฉาเป็ดเป็ดเล่นน้ำกันแบบมีความสุขมากๆนะครับ ชีวิตแบบนี้นะครับ ชีวิตแบบ ที่ในเมืองหาไม่ได้จริงๆนะครับ ผมว่าชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขดีนะครับ ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องแข่งแย่ง ไม่ต้องชิงดีชิงเด่นกันนะครับ ผมว่าอย่างนี้ก็มีความสุข ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่คอยติดตามช่องหน่อมไหน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะที่ขับรถผ่านมาแล้วก็มาเจอบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากนะครับ ก็เลยอย่าลืมติดตามนะครับ หน่อมไหน ชาแนล ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสับ สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็คุณจะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ